สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ครูไปเจอสัตว์ชนิดหนึ่งในสวนของคุณครูนะคะ นี่คืออวัยวะส่วนหนึ่งของมัน เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่า นี่คือสัตว์อะไรเอ่ย อ่า เราจะมาดูนะคะ ปืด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  โอ้โห โอ้โห เด็กๆกลัวไหมคะ แล้วเด็กๆรู้จักไหมคะว่าสัตว์นี้คืออะไร หมุนกล้องนิดนึงนะจ๊ะ โอ้โห เด็กๆกลัวไหมคะ มันค่อนข้างจะมีพิษเนาะ และมันก็มี ครีบหน้า มีขา ด้านละสี่ อ่า ลำตัวตรงนี้จะแข็งๆ ตรงนี้จะเป็น นิ่มๆ แล้วก็มีหางปล้องถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล้องด้วยกัน ปลายหางจะ มีส่วนแหลมๆแบบนี้น่ากลัวจังเลยอะ มีพิษไหมเนี่ย ครูไม่รู้จักอะ เด็กๆรู้จักไหมคะ โอ้ เหมือนสัตว์ประหลาดเลยเนาะ อ่า นี่คือ ด้านท้องของมันนะคะ ขี้แตกด้วย <laughs> ถ้าเด็กๆรู้จักเขานะคะ ช่วยส่งคำตอบมาหามาให้คุณครูด้วยว่า สัตว์ที่ครูเจอในสวนนี้คืออะไร และมันมีลักษณะพิเศษยังไง อย่าลืมส่งคำตอบมาให้คุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ